โปรโมชั่นพิเศษโพชงพลัสเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรีโพชงขวดเล็กอีก 1 ขวด รีบโทรมาที่เบอร์ 02 157 8922 ย้ำ 02 157 8922
ก็มีปวดหลังกับปวดเข่าครับ ปวดเดินขัดมันจะขัด ลุกขึ้นเดินแทบไม่ไหวอ่ะแล้วก็หลังนี้ตอนเช้านะพอจะลุกต้องให้แม่บ้าน เหยียบก่อนก็พอเหยียบมาเรามันก็พอชั่วเราก็ลุกจากที่นอนได้ก็ถ้ามันปวดหนักๆก็ไปทำงานมันก็ไม่อยากจะไปทำอ่ะพูดกันง่ายๆเพราะมันทำมันก็ไม่สะดวก ประสิทธิ์ครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบ64แล้วครับก็ปลูกสับปะรดครับแล้วก็มียางมั่ง แล้วก็มะพร้าวมั่ง โอ้ถ้าตื่นนอนขึ้นมาปลูกนอพอปลูกนอเสร็จก็ต้องฉีดยา ฉีดยาเสร็จก็ใส่ปุ๋ย พอใส่ปุ๋ยเสร็จก็เพราะนั้นเราก็ต้องมา ฉีดปุ๋ยบำรุงต้นอ่ะสับปะรดนี่เราต้องทำทุกวันอย่างยางเนี่ยยางอย่างเราก็จ้างเขากรีดได้แบ่งส่วนกันได้ อย่างมะพร้าวนี่ก็เดือนหนึ่งเดือนเศษก็เก็บก็จ้างเขาสร้อยเราก็มีหน้าที่รวมมาแล้วก็มาขายโอ้ทำมันก็ปลูกมัน สำปะหลังนะ ปลูกเสร็จแล้วก็เอามาทำมันแห้งส่งกรุงเทพเองส่งพระประแดง ทำร้านมันเองอ่ะพูดง่ายๆแบกครับมันสำปะหลังขึ้นรถแบก58กิโลขึ้น6ล้อขึ้นเที่ยวไม้หน้าสิบอ่ะ มันไม่เวลา ได้ตลอดมืดยังต้องทำอยู่ หนักในชีวิตงวดนั้นหนักที่สุดตอนหนุ่มๆหนักเลยแหละร่างกายเราถึงได้ว่าแย่ พอมาเริ่มอายุเยอะแล้วชักจะมีปัญหาก็น่า จะสมัยที่เราทำงานหนักมาตั้งรุ่นเพราะเราทำงานหนักมาตลอด อย่างมันเนี่ยแบกขึ้นเที่ยวขึ้นรถเนี่ย58กิโลก็หนักไหมล่ะ58กิโล เกือบจะถึง60นี่ชักจะเริ่มมีปัญหาไอ้ที่ว่าเนี่ยข้อกับไอ้เนี่ยไอ้หัวเข่ากับกระลังเนี่ย ที่จะเริ่มมีปัญหา ทีแรกหัวเข่าก่อนหัวเข่ากับกระลัง เพราะวันนั้นผมไปฉีดปุ๋ยนี่แหละกับแม่บ้านพอเครื่องมันเก๋ใช่ไหมผมก็เลยลุก คุกเข่าลงไปทำอ่ะ นั่งอ่ะพอลุกขึ้นมันลุกไม่ได้เจ็บตรงเนี้ยขัดอ่ะ ขัดตรงหัวเข่าเนี่ย มันเดินไม่ได้เลยแหละขัดถ้าเดินก็ต้องกระโยกอ่ะ แล้วเส้นมันอาจจะพลิกหรือจะอะไรยังไงเราก็ไม่เข้าใจนะชุดนั้น3 วัน 3-4 วันแหละ ทำงานอะไรไม่ค่อยได้เลย ก็ทีแรกก็ไปหาหมอโรงพยาบาล เอายามากินก็ มันก็ไม่ถูกเรา พอไปให้เขามานวดทีก็ไม่ได้เรื่อง3 ชั่วโมงโดนไป900ก็ไม่เห็นดีขึ้น ตอนที่เจ็บปวดท้อ กล่าวว่าคงจะทำอะไรไม่ไหวแล้ว คำว่าท้อก็คือว่าถ้าทำแล้วมันไม่คล่องตัวอย่างทำอะไรเนี่ยมันไม่คล่องตัวเจ็บหลังปวดเข่าอะไรเงี้ยมันก็พูดยากแล้วล่ะการทำงานมันไม่คล่องอ่ะพูดง่ายๆก็คงคิดว่าคงจะทำงานมากกว่านี้อีกไม่ไหวแล้ว มันจะว่าสบายแล้วผมว่ามันการทำไร่ไม่มีสบาย ไอ้ให้เนี่ยผมก็หวังว่าจะให้แต่ผมว่ามัน อายุปานนี้แล้วมันก็แค่ทุเรานี่แหละ ความคิดของผมนะถ้ามันให้ได้มันก็ดีก็คือถ้าคนเราอะถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ย ยิ่งดีเพราะมีเงินมีทองอีก ใช่ไหมล่ะเพราะถ้ามีเงินมีทองจะเป็นโรคเป็นอะไรก็ เงินที่เราหามาได้ก็ต้องไปรักษาตัว ก็จากช่อง82ครับหนังเก่า ช่อง82จันดำครับเปิดดูก็นอนอยู่วันนั้นนอนอยู่มองคนที่เขาเอามาสัมภาษณ์มันก็ใกล้เคียงกับเราอะแล้วเขากินเขาค้นชั่ว หรือบางคนเขาก็ให้อะไรเงี้ย ผมก็เลยเราก็ลองมั่งก็เลยโทรไปสั่งมา3 ขวด ก็เรื่องนี้แหละเรื่องเจ็บหลังเรื่องความเบาหวานความดันอะไรของเขาเนี้ยก็เราก็ต้องลองดู พูดง่ายๆว่าลองแรงงานเนี้ยลองดูว่าเราเขากินเขายังค่อยชั่วผมก็เลยเอาลองมั่งดิ
คุณพ่อกินวันละกี่ครั้งอะ
ครั้งเดียว ก่อนนอนใครจะใส่เต็มไม่รู้ผมใส่เต็มเลย
เป็นยังไงครับ
อร่อยดีอะหวานหวาน แรมแรมดี <laughs> กินไม่ยากกินง่ายกรึบไปก็ยังหวานลิ้นด้วย ก็คือการทำงานมันก็ ไม่เจ็บเข่าหลังก็ไม่ปวดเท่าไหร่แล้ว มันก็เบาขึ้นมาเยอะผมก็เลยกินมาตลอดเลย เดือนตกไม่ตก 5-6 ปีเลย น่าจะได้ประมาณนะ10ชุดนั้นก็ประมาณ15 วันมันขึ้นชั่ว ถือว่าเนื้อตอนตื่นขึ้นมาไม่ปวดหลังอ่ะ แล้วก็หัวโคงเข่าเนี่ยมันก็ยังค่อยชั่วเว้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ต้องให้แม่บ้านมานั่งเหยียบอยู่เมื่อก่อนนะที่ผมพูดก่อนเนี่ยที่ว่าต้องเอาไอ้ไม้ มาปูอ่ะแล้วให้แม่บ้านนอนฝั่งนู้นผมนอนฝั่งเนี้ย คือไม่ให้มันอยู่ที่ฟูกปูมจะนิ่มใช่ไหมจะให้ปวดหลังผมทำถึงขั้นนั้นนะ ตอนที่มันปวดคือจากเมื่อก่อนเนี่ย 80-90 ก็ ตอนนี้มันดีขึ้นมา ครึ่งค่อนแหละแต่ไม่งั้นผมทำงานไม่คล่องหรอกก็ทุกวันนี้ผมไปไล่ผมก็ไปคนเดียวแล้วก็ฉีดยาใส่ปุ๋ยทำคนเดียว ก็คือมันไม่เจ็บไม่ปวดการทำงานก็คล่องตัวมันคงไม่หายขาด 100% หรอกเพราะเราสมบุกสมบันงานมานาน ร่างกายเราก็ร่อยหล่อลงอะพูดง่ายๆมันเราถึงได้กินไอ้โพชงมาเสริมที่ว่าตัวสึกหล่ออะไรอย่างเงี้ย พึงพอใจ น่าจะไม่ต่ำกว่า5 ปี6 ปีนี่เพิ่ใกล้เคียงด้วย หรือเพิ่จะกว่าทุกวันนอกจากวันไหนที่ว่าไม่ได้อยู่บ้านก็อาจจะไม่ได้กินแค่วันสองวัน ไอ้ส่วนลืมจะไม่ลืมนอกจากเราไม่ค่อยอยู่ แต่เราไม่อยู่ก็เก็บพกไป เพราะที่เรากินโพชงแล้วที่ว่าขวดละพันเนี่ยใช่มันถ้ามองว่ามันก็แพงแต่เราจะมองงั้นเรามองคิดว่าวันละ30 บาท เอาแค่นั้นพอร่างกายเราดีขึ้น การทำงานก็ดีขึ้น ไอ้ความหวังก็อยากจะให้ขาดแหละ หวังเยอะๆเลยแหละก็ถ้าได้สัก100ก็ดีแต่ตอนนี้เหลือสักให้มันสัก 80-90เอาแล้ว ก็ลองดูสิครับถ้าใครเจ็บหลังปวดเข่าแบบผมนี้นะก็ลองซื้อมาทานดูเพราะไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ยา เห็นไหมมันเป็นอาหารเสริมมันกินง่าย ไม่เป็นก็ยังกินได้นะถ้าไม่ปวดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาพอทานได้ถ้าใครเป็นผมก็บอกอยู่ประจำแหละ ว่าเขาอยู่ประจำแหละ ครับผมก็ขอขอบคุณโพชงพัฒน์นะครับที่ว่า ผลิต ตัวนี้ขึ้นมา ช่วยคนที่เจ็บป่วยได้เยอะ ได้เยอะมากๆเลยแหละผมว่าโพชงพัฒน์โอเคครับ
โปรโมชั่นพิเศษโพชงพลัสเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรีโพชงขวดเล็กอีก 1 ขวด รีบโทรมาที่เบอร์ 02-157-8922 ย้ำ 02-157-8922